พอหลังจากไล่3แถวนี้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาเริ่มตีคู่8ตีคู่8คืออย่างไรตีคู่8ก็คือ แต่ละเสียงก็จะห่างกัน8อย่างเช่น8เสียงอย่างเช่นตัวทีเรามาตีตัวทีแถวซ้ายก่อน ตัวทีแถวขวา เขาเรียกว่าคู่8ที่เรียกว่าคู่8เพราะมันห่างกัน8เสียงไงคะลองนับดูนะ ทีโดเรมีฟาซอลลาทีเห็นไหมคะมันห่างกัน8เสียงเราก็เลยเรียกว่าคู่8นะคะทีซ้ายอยู่ที่มือซ้ายทีขวาอยู่ที่มือขวาค่ะตีให้เสียงชัดเจน ซ้ายขวาซ้าย เห็นไหมคะสูงต่ำสูงต่ำนะคะซ้ายสูงขวาต่ำ ซ้าย ขวา แล้วก็เลื่อนขึ้นไปค่ะโดคู่8ไล่ขึ้นไปค่ะเรคู่8ซ้ายขวาซ้ายขวามีคู่8มีซ้ายมีขวามีซ้ายมีขวาฟาคู่8ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซอนคู่8ค่ะซ้ายขวา ซ้าย แถวขวาจะสุดที่ซอนมันไม่มีตัวลาแต่แถวซ้ายมีลาทำไงดี นะคะก็มือซ้ายแล้วก็เลื่อนไปที่ลาสูงสุด มือขวาเราก็ต้องมาที่แถวกลางหาเสียงลาให้เจอค่ะ แถวกลางเคยบอกแล้วว่ามันเริ่มตั้งแต่เสียงมีฟาซอนลาฉะนั้นเราก็เลื่อนมือขวามาที่ลาแถวกลางค่ะ เห็นไหมคะนี่อันนี้ก็เป็นการไล่ขึ้นนะคะต่อไปก็จะเป็นไล่ลงไล่ลงเราตีแถวซ้ายแถวลาแล้วก็มาตีแถวกลาง ลา ไล่ลงก็มือซ้ายก็ไล่มาที่ซอนซ้ายมือขวาไล่มาที่ซอนแถวกลางค่ะ แล้วก็ไล่ลงมามือซ้ายมาที่ ฟาแถวซ้ายมือขวามาที่ฟาแถวกลางค่ะ เสร็จแล้วมือซ้ายก็ไล่มาที่มีแถวซ้ายแถวนี้ใช่ไหมคะแต่เรามีแถวกลางที่เราจะไม่ใช้ค่ะเพราะเสียงมันเนอ เสียงมันเนอก็เลื่อนมือขวามาที่มีแถวขวาค่ะ นะคะพอสุดที่ฟาแถวกลางเนี่ยพอเสียงมีปั๊บเราต้องเลื่อนมือขวามาที่มีแถวขวานะคะเพราะว่าไอ้มีแถวกลางเสียงมันเนอเขาไม่นิยมใช้กันนะคะ มีขวานะคะมีซ้ายมีขวา สี่ทีแล้วก็เลื่อนลงมาที่เรค่ะเรซ้ายกับเรขวาค่ะ แล้วก็เลื่อนมาที่โด แถวโดซ้ายกับโดขวาค่ะ แล้วก็มาทีซ้ายกับทีขวา ก็เหลือลาต่ำของมือขวาอีกอันหนึ่งลาต่ำของมือขวาเสียงสุดท้ายเนี่ย เราจะมาคู่กับลาแถวกลางของมือซ้ายค่ะเราเลื่อนมือซ้ายมาที่ลาแถวกลางนะคะ แล้วก็มือขวาลาต่ำทางด้านขวาค่ะ เห็นไหมคะนี่ก็เป็นการไล่เสียงทั้งหมด นะคะ ถ้าจบไล่เสียงแบบนี้แล้วคู่แปดแล้วเราก็จะเริ่มเพลงได้เลยอ่ะเดี๋ยวครูแดงทบทวนให้อีกทีแล้วกันค่ะตั้งแต่ไล่ขึ้นของคู่8นะคะ ทีแถวซ้ายกับทีแถวขวานะคะ ที โด เร มีซ้ายขวา ฟาซ้ายขวา ซอนซ้ายซอนขวา ลาซ้ายกับลากลางนะคะมือขวาเลื่อนมาที่ลากลางค่ะ แล้วก็ลงมาที่ซอนซ้ายกับซอนกลางค่ะ เลื่อนมาที่ฟาค่ะฟาซ้ายกับฟากลาง มีซ้ายกับมีขวาค่ะ เรซ้ายกับเรขวาค่ะ โดซ้ายโดขวา ทีซ้ายทีขวา ลาแถวกลางมือซ้ายและลาแถวขวามือขวาค่ะ อันนี้สอนแบบธรรมชาติจริงๆตีผิดก็ให้ผิดเห็นนะคะเพราะว่าครูแดงก็มองไม่เห็นก็จะพลาดได้เหมือนกันอันนี้ที่ต้องอธิบายเสียงไปด้วยก็เพื่อนักเรียนที่เป็นนักเรียนที่พิการทางด้านสายตามาฟังเข้าก็เขาก็จะได้เข้าใจด้วยค่ะเพราะว่าถ้าตีเฉยๆไม่อธิบายก็นักเรียนที่มองไม่เห็นก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใจตรงนี้ได้นะคะแต่คนตาดีนะไม่มีปัญหามองเห็นอยู่